สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้นะคะถึงคิวของชาวราศีธนูแล้วนะคะ ราศีสุดท้ายของดวงการงานการเงินและสุขภาพนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ดูซิว่าดวงของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเราก็จะเริ่มนะคะหัวข้อใหม่นะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจแหละนะ แล้วก็ใครที่จะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ a-m8989 นะคะ การ งานการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ ก็คือโดยรวมแล้วนะคะ เรื่องของการงานเนี่ยก็คือคุณอาจจะโดนเพ่งเล็งจากหัวหน้างานนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจนะคะเจ้าของธุรกิจหัวหน้างาน หรือว่าคุณทำงานตามร้านนะคะก็น่าจะถูกเจ้าของร้าน เพ่งเล็งหรือว่า ถามหาความชัดเจนว่าสรุปแล้วคุณจะอยู่หรือคุณจะไป หรือคุณแอบทำอะไรที่มันคลุมเครือหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของการงานคุณมีความมั่นคงที่นี่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะเขาต้องการความชัดเจนเพราะว่าคุณอาจจะขาดงานหรือว่าคุณอาจจะมีปัญหาอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าคุณอาจจะกำลังแอบทำอะไรลับหลังเขาซึ่งเขาเนี่ยต้องการถามหาความชัดเจนว่าคุณจะยังไงจะอยู่หรือจะไปนะคะหรือว่าคุณจะทำงานที่นี่ต่อไหมนะคะหรือว่าเป็นผู้ร่วมหุ้นอะไรของคุณนะคะที่เป็นหญิงเป็นชายนะคะก็นั่นแหละเขาก็ต้องการความชัดเจนเฮ้ยต่อไปเนี่ยงานของเราเนี่ยเราจะเอายังไงเกี่ยวเรื่องของธุรกิจที่เราร่วมกันทำนี่นะคะเขาต้องการความชัดเจนนั่นหมายความว่า คนที่อยู่ในราศี ธนูเนี่ยไม่ว่าจะ คุณไปสลับฝั่งเอานะคะ ผู้ร่วมหุ้นของคุณเนี่ยคนบางคนอาจจะทำอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเหมือนไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวชอบแอบแอบซ่อนๆซึ่ง ถ้าหากว่าเป็นคู่ร่วมสามีภรรยาก็อีกคนหนึ่งก็ต้องการความชัดเจนจะเอายังไงมีอะไรหรือเปล่าอะไรแอบไปซื้ออะไรอะไรบางอย่างที่มันเรียกว่าแอบทำอะไรลับหลัง มันเกี่ยวเรื่องของในธุรกิจนะคะในโรงงานในร้านในลูกจ้างระหว่างลูกจ้างกับหัวหน้างานอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะมีความเด็ดขาดหรือว่าต้องการที่จะตัดสินเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้อีก ฉันจะไม่ให้โอกาสคุณแล้วนะอะไรประมาณนี้แต่คุณมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นนะคะก็คือฉันไม่ได้ออกไปไหนฉันไม่ได้ทำอะไรแต่เขาอาจจะระแวง ไม่ไว้ใจหรือว่าคุณอาจจะทำอะไรที่มันลับๆล่อๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ไว้ใจนะก็ในอนาคตหรือว่าช่วงเดือนตุลา หรือว่ากลางเดือนตุลาไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจเนี่ยคุณไม่รู้ว่าเฮ้ยจะยุบดีหรือว่าจะปิดดีเนี่ยเพราะว่ามันดูอึมครึมมันดูคลุมเครือมันจะรอดหรือไม่รอดหลังจาก ครึ่งเดือนหลังตุลาไปแล้วเนี่ยทุกๆอย่างจะดีขึ้นมันมั่นคงมากขึ้นมันดูเจริญเติบโตตอนนี้มันดูมืดมัวแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมี passion ที่ดีนะคะแล้วก็ตัวคุณเองนะคะหรือว่าลูกน้องหัวหน้าไม่ว่าที่ทำงานหรือว่าธุรกิจหรือว่ากิจการที่บ้านจะได้หันมาปรับความเข้าใจมันมีปัญหาอะไรหรือว่าช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วทีนี้เนี่ยพอสองคนร่วมกันหรือว่าได้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจหันหน้าเข้าหากันคุยถึงเรื่องปัญหาทุกๆอย่างมันดีขึ้น ช่วงปลายตุลาหรือว่าช่วงสิ้นเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ยคือจะดีมากๆเลยนะคะก็คือต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดมีอะไรที่มันกังขาหรือว่ามีอะไรที่ทุกข์ใจที่อยากจะพูดแล้วไม่ได้พูดนะคะโปรดเคลียร์ใจเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็คือมันน่าจะมีเรื่องของ passion การเงินคือพอการงานดีเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกๆอย่างมันมีพลังงานขับเคลื่อนมีแรงกระตุ้นถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรต่างๆนะคะก็มีแรงที่จะสู้แก้ไขปัญหาแม้ว่าปัญหานั้นจะใหญ่มากน้อยแค่ไหนคุณมีพลังเต็มที่เพราะว่าคุณมีพลังใจอาจจะมีความรักที่มัน ใจฟูหรือว่ามีครอบครัวที่เป็นแรงสนับสนุนมันเลยทำให้ เขาเรียกว่ามีกำลังที่จะสู้ต่อไปนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณไม่มั่นใจว่าคุณเนี่ยยังจะสามารถ คุณมองไปถึงอนาคตว่าเฮ้ยอุปสรรคปัญหาที่เจอเนี่ยมันใหญ่มากคุณแก้ปัญหาได้คุณ happy แต่คุณรู้สึกไม่มั่นใจว่าเฮ้ยอนาคตเนี่ยเรื่องของการงานไอ้การเงินเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อีกไหมเพราะว่าธุรกิจมันอาจจะใหญ่แล้วการหมุนเวียนของเงินหรือว่าภาระของคุณเนี่ยมันคือเป็นภาระของครอบครัวคุณทำเพื่อครอบครัวการเงินมันจะตกแบบนี้อีกไหมคือคุณรู้สึกไม่ไว้ใจคุณกลัวมีปัญหาคุณกลัวแก้ไขปัญหาไม่ได้ นะคะแล้วก็อาจจะไม่ลงรอยกันเกี่ยวเรื่องของการเงินนะคะการเงินในเรื่องของครอบครัวเนี่ยที่ต้องแก้ไขปัญหาเพราะว่าแบกรับอะไรไว้เยอะแยะมากมายนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีนะคะคุณแก้ไขเรื่องการเงินต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆเพราะว่าคุณแบกรับภาระครอบครัวไว้เนาะแล้วก็มีความขัดแย้งมีปัญหาที่คนอื่นสร้างไว้ให้แล้วก็หนีไปที่คุณต้องมานั่งรับใช้หนี้หลายๆอย่างคุณรู้สึกปัญหาครอบครัวปัญหาคุณใหญ่อะนะชาวราศีธนูนะ แล้วมาถึงเรื่องของสุขภาพค่ะคือคุณไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นอะไรแต่คุณกลัวกลัวการผ่าตัดกลัวเป็นโรคกลัวอะไรอย่างเงี้ยคือ แต่พอคิดไปคิดมาคุณปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วกันอะไรเงี้ยถามว่าคุณคิดหนักไหมคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ร่างกายของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดระบบลำไส้ ระบบหัวใจ อะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำอ่ะก็คือน้ำก็จะเกี่ยวกับเลือดนะคะปอดอะไรพวกนี้ มันน้ำในร่างกายนะคะน้ำน้อยน้ำมากระบบเลือดไหลเวียนเนี่ยนะคะคุณรู้สึกเหมือนแบบไม่มั่นใจเอ๊ะมันมีเหมือนร่างกายเรามันผิดปกติมันเลยทำให้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นกลัวไหมกลัวมากกลัวว่าจะได้รับการผ่าตัดกลัวจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเรื่องของร่างกายนี่แหละแต่ทีนี้เนี่ยคุณก็คิดไปคิดมาแล้วก็ ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาดีกว่าแต่ถามว่าคิดมากไหมคิดมากกลัวเป็นโรคนั้นโรคนี้พออายุเยอะไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็แบบหลงกลัวแล้วก็แบบหาทางออกไม่เจอคือวิตกกังวลไปเลยวิตกกังวลระแวงไม่ไว้ใจจะเป็นไหมจะเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของความคิดแค่ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะเนี่ยดูแลเรื่องของระบบน้ำในร่างกายนะคะพยายามกินน้ำเยอะๆนะคะหรือว่าให้ดูระบบเลือดน้ำเหลืองอะไรพวกนี้นะคะ ถ่ายเทไปบริจาคเลือดนะคะน่าจะดี ชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าหากว่าคุณจะเป็น หรือเป็นแล้วแล้วคุณวิตกนั่นหมายความว่า เป็นวิบากกรรมนะคะส่วนในเรื่องของการเงิน หลังจากนี้เนี่ยคุณแก้ไขปัญหามาได้ตลอดก็จริงไพ่บ่งบอกว่าอย่าสร้างปัญหาเพิ่มเพราะว่าปัญหาจากที่มันเป็นแค่1ดาบปัญหาใหญ่ปัญหาเดียวคุณแก้มาแล้วแต่ทีนี้เนี่ยนี่เป็นเท่าไหร่5ดาบคุณก็แก้มาแล้วและทีนี้คุณไม่ไว้ใจว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนี่ค่ะอนาคต2 4 6 8 8ดาบ8ดาบคือมันจะมีอะไรที่มันพัวพันมากขึ้นนั่นหมายความว่าอย่ากู้หนี้ยืมสินอย่าเอาตัวเองไปผูกมัดอย่าเอาตัวเองไปค้ำประกันเพราะว่าในอนาคตเนี้ยคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินไม่ได้ แต่เรื่องการงาน หลังจากปรับความเข้าใจแล้วทุกอย่างดีเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ต้องระวังคือสุขภาพและการเงินเรื่องการงาน happy นะคะ happy นะชาวราศีธนูนะคะ ก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์นะคะก็จะดูทุกเรื่องไม่ว่าคุณจะถามเรื่องอะไรวาสนาคุณดีเรื่องอะไรนะคะแล้วก็เรื่องของทรัพย์มาจากอะไรต้องทำงานอะไรถึงจะได้ทรัพย์ดีคุณจะรวยปีไหนมิตรเป็นหายนะหรือว่ามิตรอุปถัมภ์ญาติเป็นญาติเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเป็นญาติหายนะคือญาติขี้หลอกขี้โกงบริวารเรามีลูกแล้วดีไหมคบคนอายุน้อยดีไหมคบคนอายุมากหนุนเราหรือเปล่าศัตรูของเราคือใครเพื่อนญาติมิตรหรือคู่ครองคู่ครองเราเนี่ยเป็นคนในชั้นเทวดามนุษย์หรือชั้นนรกก็ดูได้จากนิสัยและดูได้จากวันเดือนปีเกิดโรคภัยนะคะมาจากอะไรเป็นศัตรูการเงินศัตรูกับญาติหรือความสุขเราได้จากอะไรการงานเราต้องทำงานอาชีพอะไรถึงจะได้ตังค์ลาภยศคือแต่งงานปีไหนถูกหวยปีไหนหรือว่ามีลูกปีไหนความหายนะเกิดจากอะไรเกิดจากตัวเราเองมีความวิบัติเกิดจาก เขาเรียกว่ากรรมเก่าจากอดีตชาติของเรา หรือเกิดจากคู่ครองมิตร คือทุกอย่างมันสามารถดูได้ละเอียดขนาดนั้น 12 เรื่อง 12 ปีนะคะ แล้วก็ดูได้ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตว่าเราจะตายช่วงไหน เป็นอะไรติดโรคตอนไหน คู่วิบากกรรม คู่แท้คู่เทียม สามารถดูได้หมดเลยนะคะ ถ้าสนใจแอดไลน์ a-m8989 วันนี้สวัสดีค่ะ